สถุนโมโต้โกโลโกโส ใจอ้วน ออทิสติก อวตารขับวิน โคคูชิบวม ไซตามิดลูคีอสุจิ ซาสึเกะกะ ซากุระอินเดีย หงอคงเขมร อนาถา โอ้โห นี่ก็เป็นรายชื่อตัวละครที่ลุงเอเนี่ยเคยแต่งในไลฟ์สดนะครับ เรียกว่าสามารถสร้างสีสันและเรียกเสียงหัวเราะให้กับคนดูได้มากเลยจริงๆครับ หรือว่าจะเป็น donate ฮาๆเช่น donate ดักทางละครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ
ลุงครับมดอะไรหายาก
หมดแล้ว
มดแหลวพ่อมุงอะ
พ่อมึงเถอะ
อย่ามาพูดจาแบบนี้
ขอโทษครับ
มึงไม่ต้องไหว้ สรุปลุงชื่ออะไรครับ ลุงเอลุงมิดลุงแยกลุงปูดี้ลุงโบหรือลุงแหว่งครับผมงง
กูไม่เอากูไม่เล่นเลยไอ้เหี้ย
และช่วงแรกๆเนี่ย FC แฟนคลับจะชอบล้อแกแหละครับ เรื่องสรรพากรว่าลุงแกได้เงิน donate มาเนี่ยจะจ่ายภาษีบ้างหรือเปล่า
เลิกหลอยเงินแม่เติมเกมได้แล้ว
ลุงเอจ่ายภาษีหรือยังครับ
ยังครับอะไรมึงพูดอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
หรือว่า donate ให้สิริร้องเพลงก็มีครับ อันนี้บอกเลยว่า advance มากๆ
ยาบวายังรักไม่ยาฟังพุทธามาอีเมื่อเธอต้องเลือขาวอยู่แล้วฉันเข้าใจโอโอโอ
และช่วงพักหลังมาเนี่ยลุงเอแก genius สุดๆครับ เขาได้หารายได้แบบ passive income โดยการนอนรับยอดฉ่ำๆละครับ แค่ลุงเอนอนเฉยๆเนี่ยก็มีคน donate มาให้ นี่ก็เป็นบรรยากาศในการ live stream ของลุงเอคร่าวๆครับ ลุงเอไม่ได้มีคอนเทนต์ให้การไลฟ์อย่างเดียวครับ เขายังมีการทำคลิปวิดีโอลงในช่องของตนด้วยครับ เช่น Q&A คอนเทนต์แกล้งทีมงาน หรือว่าไป collab กับช่องนู้นช่องนี้ก็มีครับ เช่นอนันต์เป็ดพี่เปา และแขกรับเชิญล่าสุดที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะบอกช่องลุงเอก็คือ CK ครับ